สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ เราจะมีข่าวเรื่องฝนตกนะแล้วก็รถต้องลุยน้ำนะครับ หรือบางครั้งก็น้ำจะท่วมเลยนะครับสำหรับรถยนต์ EV ของเราทุกรุ่นนะครับ เราก็ได้มีการทดสอบในการวิ่งลุยน้ำนะครับ เราได้ผ่านมาตรฐานของ IP67 มาแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือเราสามารถที่จะวิ่งผ่านน้ำได้ที่มันไม่ลึกมากเกินไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่า IP67 เนี่ยมันคืออะไรนะครับ โดยเฉพาะตัวแบตเตอรี่นะครับ ว่าเขาสามารถที่จะทน น้ำแรงดันของน้ำได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่นะครับของรถยนต์ EV นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า เขาจะมีการ ผนึกซีลหมดเลยนะครับซีลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐาน IP67 นะครับคำว่า IP6 ตัวเลขตัวแรกก็คือ มาตรฐานการป้องกันฝุ่นนะครับ6นี่หมายถึงว่าป้องกันฝุ่นได้ 100% เลยนะครับ ส่วนตัวเลขตัวที่ 2 หลังจาก ด้านหลังของตัวเลข 6 ก็คือ 7 ใช่ไหมครับ 7 นี่หมายถึงว่าสามารถที่จะกันน้ำแทรกซึมเข้าไปในภายในนะครับได้โดยการแช่แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับลงไปในน้ำลึก 1 เมตรนะครับเป็นน้ำนิ่งนะครับ 1 เมตร แล้วก็เป็นระยะเวลา 30 นาที ขอบอกก่อนว่าถ้าเราขับรถ ในถนนที่มีระดับน้ำที่สูงนะครับมันไม่ถึง 1 เมตรก็จริงนะครับแต่ว่าถ้า ช่วงที่เราใช้ความเร็วสูงนะครับหรือรถที่วิ่งสวนมาเนี่ยมีคลื่นกระแทกนะครับมันอาจจะแรงดันน้ำเกิน ถ้าเราวัดเป็นแรงดันนะครับมันอาจจะเกิน 1 เมตรดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์ที่น้ำไหลแรงนะครับก็ควรจะรีบออกจากสถานการณ์นั้นโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าแรงดันน้ำมันจะต้องมากกว่า 1 เมตรแน่นอนนะครับอันนี้เขาเทสที่ 1 เมตรแต่ว่าเป็นน้ำนิ่งนะครับ ส่วนเราจะเห็นว่าตัวแบตเตอรี่เขาซีลหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นภายในก็จะ ถูกปิดผนึกแรงดันภายในก็จะสูงแล้วก็อุณหภูมิก็จะสูงด้วยเพราะฉะนั้น ตัวแบตเตอรี่อันนี้นะครับเขาจะมี น้ำเข้าไปนะครับน้ำก็คือน้ำ คล้ายๆกับน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยนะครับเข้าไปหล่อเย็นแบตเตอรี่ภายในนะครับแล้วก็ไหลออกมาตามช่องทางของเขานะครับลักษณะการซีลของแบตเตอรี่เขาเนี่ยครับก็จะใช้วิธีการยิงที่จะเป็นซิลิโคนยางนะครับรอบแบตเตอรี่เลยนะครับ หลังจากรอบแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการปิดผนึก เป็นฝาโลหะนะครับปิดไปกับตัวฐานที่เป็นอลูมิเนียมนะครับโครงสร้างของแบตเตอรี่ที่เป็นอลูมิเนียมเสร็จแล้วก็จะใช้น็อตนะครับ เกลียวนะครับยิงให้แน่นรอบเลยนะครับเพราะนั้นป้องกันน้ำเข้าได้แน่นอนนะครับลักษณะของกาวที่ยิงเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้นะครับเปิดออกมาแล้วเราก็ทำการซีลใหม่ได้นะเมื่อเราต้องการจะมีการ overhaul ตัวแบตเตอรี่นะครับหรือมีการเปลี่ยนสายไฟอะไรภายในซึ่งทาง MG เราแบตเตอรี่เราสามารถที่จะถอดแยกชิ้นส่วนได้แล้วก็เปลี่ยนชิ้นส่วนได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับดังในรูปที่เราเห็นอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม MG Car Care Clinic นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ